ดูก่อนรวยก่อนรับซื้อแบงค์ยี่สิบบาทใบละ สองหมื่น บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรยี่สิบบาทใบนี้ครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับแต่มีราคาสูงถึงใบละ สองหมื่น บาทใครมีแบบที่ผมกำลังเอามาให้ดูสามารถ add ไลน์ ไอ ดี แล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้ของของท่านเหมือนกับของผมรับเงินทันทีนะครับอย่างเช่นแบงค์ยี่สิบใบนี้ครับใบละ สองหมื่น บาทครับเพื่อนๆนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อใครแชร์ขอให้รวยครับสวัสดีพี่ไพยนต์นะครับสวัสดีพี่มิตรนะฮะสวัสดีพี่นิทัศน์นะสวัสดีพี่โซนะครับสวัสดีพี่สมายนะฮะสวัสดีพี่รัชพลสวัสดี FC และแฟนตัวยงทุกท่านเลยครับใครเข้ามาแล้วขอแชร์หนึ่งเนาะเป็นกำลังใจให้กันครับมามามา ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ยสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อมาครับมาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ครับมาครับมาครับ ระหว่างรอเพื่อนๆเรามาดูนี่กันก่อนครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับมีคนหลายคนมี FC หลายท่านบอกว่าโอ๊ยมันมันไม่จริงหรอกมันจะมีได้ไงมันมีแค่คุณแค่เหรียญเดียวแหละไอ้ห้าสิบตังค์ปีสามสิบเนี่ยผมบอกเพื่อนๆให้ฟังนะครับเหรียญห้าสิบตังค์ปีสามสิบไม่ได้มีแค่เหรียญเดียวนะนี่นี่เอาแค่หยิบจากบนโต๊ะพอ หยิบจากตรงนี้พอผมมีเป็นสิบเหรียญนะครับฟังดีๆนะผมมีเป็นสิบเหรียญนะครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบครับที่ผมประกาศรับซื้อราคาเหรียญละเท่าไหร่ครับ FC เท่าไหร่ครับ FC ช่วยบอกหน่อยราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อนๆฟังดีๆนะครับราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะฟังดีๆไม่มีดราม่านะรับซื้อแค่ปีนี้ปีเดียวนะครับฟังดีๆนะรับซื้อแค่ปีสามสิบปีเดียวปีอื่นยังไม่รับนะครับดูที่ตรงนี้ฮะ ใครมีเหรียญห้าสิบตังค์รุ่นนี้ครับรุ่นที่เป็นอย่างนี้ฮะได้มาจากทอรถเมล์มอเตอร์ไซค์วินอะไรพวกนี้ลองดูที่ตรงนี้ครับแล้วสังเกตดูที่ปีฮะถ้าของทุกท่านเป็นปีตามนี้ครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบอ่าดูตามไม้นะ ปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบ แบบนี้ราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด หนึ่งกดหัวใจรัวๆมาเลยครับ capture ครับ อ่านี่ครับแบบนี้หายากแต่ขายได้และขายได้จริงนะเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับอ่ามาครับมาครับ สวัสดี FC ทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์สวัสดีนะครับพี่ไพรัตน์นะฮะอ่านี่พี่ไพรัตน์บอกว่าสวัสดีครับพี่พี่รับซื้อจริงๆนะครับไม่เคยโกหกผมไปขายที่ร้านมาแล้วครับขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ไพรัตน์นะครับอ่าใครนี่มีคนถามซื้อจริงเปล่าอะไรจริงเปล่าเนี่ยบอกเลยนะครับถ้าไม่ซื้อจริงก็ไม่มานั่งแหกปากเปล่าๆทุกเช้าหรอกครับใครมีแบบนี้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทจ้าไปครับไปครับลำดับต่อไปมีอะไรมาให้ดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับเป็นเหรียญสิบบาทที่เพื่อนๆใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับแต่เพื่อนๆไม่เคยสังเกตครับว่ามีเหรียญสิบบาทแบบนี้ที่มีราคาเหรียญหนึ่ง สามพัน บาทครับอ่าเพื่อนๆฟังดีๆนะเหรียญหนึ่ง สองถึงสามพัน บาทนะครับเป็นเหรียญสิบบาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับใครเคยใช้เหรียญสิบบาทรุ่นนี้ครับรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ อ่าใครที่เคยซื้อใครที่เคยใช้เหรียญสิบบาทครับรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาเลยครับ FC จากนิวยอร์กสวัสดีครับพี่สิริภพนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะมาครับมีคนบอกว่ามีจริงนะมีเป็นสิบใจเย็นๆครับค่อยๆดูค่อยๆดูครับอ่าใครที่มีเหรียญสิบบาทแบบนี้เคยใช้เหรียญสิบบาทแบบนี้รบกวนกดห้ากดหัวใจรัวๆมาเลยครับแบบนี้มีราคาเพื่อนๆฟังดีๆนะเหรียญแบบนี้มีราคาแต่ต้องหาให้เจอครับอ่าเพื่อนๆดูนะฮะใครที่มีเหรียญสิบบาทสังเกตตามที่แบบผมบอกดูดีๆครับเพื่อนๆดูดีๆครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้มีความผิดปกติตรงไหน อ่าเราต้องสังเกตนะเราต้องสังเกตเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ผิดปกติตรงไหนครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้มีความผิดปกติตรงที่มีไส้ทองเหลืองเกินมาที่ไส้นิกเกิลเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ฮะไอเนื้อเหลืองๆเนี่ยเกินมาที่เนื้อขาวๆแบบนี้หายากฟังดีๆนะครับแบบนี้หายากใครลองล้วงออกจากกระเป๋าครับใครมีเหรียญสิบบาทใครใครใช้เหรียญสิบบาทรบกวนกดเก้ามาครับโอ้ยกดเก้ามาเต็มเลยแต่ทุกคนไม่เคยสังเกตแน่นอนครับใครมีเหรียญสิบบาทแล้วไส้เป็นแบบนี้ครับไส้ทะลักไส้ทะล้นแบบนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญสภาพสวยฟังดีๆนะครับหนึ่งเหรียญสภาพสวย สองพัน บาท อ่าหนึ่งเหรียญสภาพสวย สองพัน บาทใครมีมารับเงินสดได้เลยครับ capture ครับนี่คือด้านหน้าครับ นี่คือด้านหน้าฮะมาครับอ่าเอ้ยนี่คือด้านหลัง นี่ครับ capture ครับแบบนี้หายากและขายได้จริงครับอันนี้คือด้านหน้าครับ capture ครับ capture ครับอ่าแบบนี้ฮะพศสำคัญมากเหรียญนี้ไม่ได้เป็นเหรียญที่พศนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ปั๊มผิดนี่ฮะพี่ วลิศลานะครับ บุญเต็มนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่ก็บอกว่าซื้อจริงค่ะ ไปขายหลายครั้งแล้วขอบพระคุณนะครับ พี่ครับอ่านี่ฮะใครที่เคยมาขายของให้ผมนะ ช่วยพิมพ์ยืนยันให้กับเพื่อนๆหน่อยว่าเฮ้ยเอาของมาขายผมเนี่ย มันขายได้จริงแล้วรับเงินจริงนะ มีอะไรให้เพื่อนๆดูอีกครับวันนี้นี่ฮะเอาเป็นนี่ดีกว่าโอ้โหหาไม่เจอนี่คือเหรียญตราแผ่นดินครับเหรียญตราแผ่นดินที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อเหรียญหนึ่งสองหมื่นถึงห้าหมื่นบาทมีคนละมีเพื่อนๆหลายท่านนำมาขายผมอยู่บ่อยๆเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่ผมบอกเนี่ยว่าเป็นเหรียญที่หายากและเป็นเหรียญที่ขายได้ราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึงเหรียญละ ห้าหมื่น บาทฟังดีๆนะครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินดูตรงนี้นะดูใต้คำว่าบาทหนึ่งครับจะมีเลขสามตัวเป็นรหัสลับครับเพื่อนๆเห็นไหมครับใต้คำว่าบาทหนึ่งจะมีเลขสามตัวเป็นรหัสลับคือเลขหนึ่งสองศูนย์เพื่อนๆดูนะครับเลขหนึ่งสองศูนย์ใครมีแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึงเหรียญละ ห้าหมื่น บาทครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแต่ถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาอันนึงต้องบอกนะครับอันนึงอยู่ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยบาทเองนะอ่า capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาเลยครับแบบนี้หายากแต่ขายได้จริงครับอ่านี่ capture ครับ capture ครับหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะเพื่อนๆนี่ตามแผนที่ตามหน้าจอเลยครับนี่ฮะพระเลี่ยมทองนะครับผมก็ยินดีรับเช่านะใครที่มีพระเลี่ยมทองนะครับผมยินดีรับเช่าให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำนะเพราะมีเพื่อนๆ FC หลายท่านเนี่ยนำเหรียญพวกนี้นำพระเครื่องที่เลี่ยมทองพวกนี้นำไปขายที่โรงรับจำนำนำไปจำนำที่โรงรับจำนำแล้วปล่อยขาด ฟังดีๆนะครับนำไปขายที่โรงรับจำนำแล้วปล่อยขาดทำให้พระพวกนี้บางองค์นะต้องบอกนะครับมีมูลค่ามากกว่าราคาพระห้าเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่าห้าสิบเท่าเลยครับนี่ฮะใครมีพระเครื่องนะครับอยากจะขายนะครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ที่ร้านนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านตามแผนที่เลยจ้ามาครับมาครับเรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือธนบัตรยี่สิบบาทครับอ่านี่คือธนบัตรยี่สิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าครับธนบัตรใบนี้ มีความเป็นพิเศษคือมีราคาใบหนึ่งผมรับซื้อนะครับใครมีนะฮะแบงค์ยี่สิบบาทแบบนี้นะครับผมรับซื้อใบหนึ่งสองหมื่นบาท รับซื้อใบหนึ่งสองหมื่นบาทครับอ่าหลายท่านคงอยากรู้แล้วช่วยกันดูครับช่วยกันดูครับว่าธนบัตรใบนี้มันแพงยังไงมีใครบอกผมหน่อยครับอ่า FC ครับนี่คือด้านหน้าฮะด้านหน้าของธนบัตรยี่สิบบาทใบละ สองหมื่น ครับนี่คือด้านหลังของธนบัตรยี่สิบบาทครับอ่ามาครับมาครับใครอยากรวยต้องดูนะใครอยากรวยแชร์ไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับ อ่านี่ฮะ นี่โอ้ยมีคนตอบมาแล้วอ่ามาครับมาครับเฉลยดีกว่าธนบัตรที่ทุกท่านเห็นนะฮะเป็นธนบัตรยี่สิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบที่เก้าฟังดีนะครับแบบที่เก้าที่มีราคาใบละ สองหมื่น มันผิดปกติยังไงดูนะครับมันผิดปกติที่ตัวเลขครับเพื่อนๆดูที่ตัวเลขนะฮะตัวเลขคือสอง สาม หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เพื่อนๆเห็นไหมครับสอง สาม หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสอง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ก่อนทุกท่านจะหยิบธนบัตรออกมาใช้ก่อนทุกท่านจะหยิบธนบัตรออกมาใช้หรือหยิบธนบัตรออกมาขายดูก่อนนะครับฟังดีๆนะดูก่อนนะครับว่าเลขมันผิดปกติแบบนี้หรือเปล่าดูนะฮะสอง สาม หนึ่งฝั่งนี้เป็นสอง สาม ศูนย์ใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะหนึ่งใบฟังดีๆนะครับสภาพใหม่ใบละ สองหมื่น บาทใครมี add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมาเลยครับ capture ครับ capture เลยครับแบบนี้หายากแล้วขายได้จริงครับ capture ครับ capture มาเลยจ้า อ่ามาครับสวัสดีนะครับพี่แคนดี้เลนนะครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับมาครับมาครับ capture ครับ capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาเลยครับ capture ครับอ่านี่ใคร capture ไว้ให้ลูกให้หลานดูขอให้พบให้เจอนะเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าใบนี้ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคาสูงถึงใบละ สองหมื่น บาทเพียงแค่สังเกตตามแบบที่ผมบอกนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อเพราะตอนนี้มีไลน์เข้ามาวันหนึ่ง ห้าหมื่น ไลน์มันตอบไม่ทันจริงๆครับพี่น้องวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง สองพันเก้าร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ